สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับในเรื่องของการถอนเงิน True Money Wallet นะครับจากแอปหาเงินฟรี True Money Wallet เนาะนี้เป็นยอดเงินที่ผมจะทำการถอนนะครับจำนวน 24 บาท.1 สตางค์นะครับและตรงนี้เนี่ยก็เป็นยอดการถอนเงินที่ผมได้ทำการถอนไปนะจำนวน 24.1 นะครับในวันที่ 12 เดือน 10 นะครับผมและผมก็ได้รับเงินเข้า True Money Wallet นะครับตามยอดนี้เลยนะครับ 24.1 นะครับเป็น True Money Wallet ในวันที่ 13 เดือนตุลาคมนะครับเวลา 8:02 น.นะครับการจ่ายเงินก็ยังปกติเหมือนเดิมนะครับทำเงินแบบไหนอย่างไรดูได้ในคลิปนี้เลยครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปเล่นเกมทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับในการหารายได้เสริมเข้า Wallet แบบโดยตรงนะครับจะเป็นการอัปเดตนะครับการถอนเงินครั้งล่าสุดให้นะครับว่าทางแอปเนี่ยยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับเพื่อที่จะเป็นแนวทางในการใช้งานเพิ่มเติมใครที่เคยดาวน์โหลดไปเล่นแล้วเนี่ยก็ยังเล่นแล้วก็ทำเงินได้เหมือนเดิมปกติส่วนใครที่เป็นมือใหม่เพิ่งผ่านมาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับก็สามารถดูคลิปให้จบก่อนหากสนใจค่อยไปลองดาวน์โหลดเล่นกันดูได้เลยฝากกดไลค์กันด้วยนะไปดูขั้นตอนการทำเงินกันเลยนะครับสำหรับขั้นตอนแรกนะครับเราจะต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการเล่นเกมทำเงินฟรี True Money Wallet กันก่อนสำหรับตัวแอปเนี่ยจะดาวน์โหลดได้แค่มือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของ Google Play Store บนมือถือ Android วิธีการดาวน์โหลดก็ง่ายๆเลยพิมพ์ชื่อตามด้านซ้ายมือผมจะขึ้นชื่อแอปไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับสำหรับแอปที่ผมจะมาอัปเดตให้วันนี้นะครับผมเป็นแอปตัวนี้เลยนะครับซึ่งแอปนี้เนี่ยก็เปิดมานานแล้วนะครับสำหรับคนที่เคยเล่นนะครับตั้งแต่แรกๆนะครับการใช้งานก็ยังเหมือนเดิมการถอนเงินก็ยังจ่ายปกติเหมือนเดิมนะครับพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้เลยนะครับหรือว่าจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้นะผมจะแนบไว้ให้ในส่วนของขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับเราก็สามารถดูตามด้านล่างคลิปนี้ได้เลยผมจะใส่รายละเอียดไว้ให้ทุกขั้นตอนทุกอย่างเลยสามารถเข้าไปดูกันได้นะเมื่อเราดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับก็ทำการสมัครให้เรียบร้อยนะครับในส่วนของขั้นตอนการสมัครก็ดูตามคลิปที่ผมสอนไปได้เลยตั้งแต่คลิปแรกเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมจะเปิดในส่วนของการถอนเงินครั้งล่าสุดให้ดูก่อนเนาะกดมาที่ตัวเงินด้านบนนะครับซ้ายมือนะกดเข้ามาตรงถุงสีแดงนะครับในการถอนเงินยอดคงเหลือตอนนี้เหลือ0นะครับเพราะว่าผมเพิ่งทำการถอนออกไปนะการถอนเงินนะครับได้เริ่มถอนตั้งแต่วันที่12นะ12 เดือน 10นะครับที่ผมได้ทำการถอนไปจำนวน 24 บาทที่ผมถอนแล้วก็ได้รับเงินเรียบร้อยแล้วนะครับหลักฐานเนี่ยผมจะขึ้นไว้ให้ทางด้านขวามือสามารถกดเข้าไปดูได้เลยอันนี้คือการถอนเงินครั้งล่าสุดนะครับต่อมานะครับการใช้งานเบื้องต้นนะครับสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งผ่านเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะในส่วนของเมนูที่ 1 ด้านล่างนะครับตัวนี้จะเป็นเจ้าของนะครับเจ้าของบ้านระดับเลเวลนะครับผมก็คือระดับเลเวลของเราเนี่ยอยู่ที่ระดับเท่าไหร่มันก็จะแจ้งให้เราขึ้นดูแบบนี้เลยนะครับผมอยู่ที่ระดับ 16 นะครับแล้วก็จะเป็นโบนัสนะครับในส่วนของการชำระเงินนะก็คือเราสามารถดูได้นะครับและเรายังสามารถเพิ่มอัตราส่วนตรงนี้ได้นะในการถอนเงินเพิ่มขึ้นนะครับตามระดับเลเวลเปอร์เซ็นต์ของเรานะครับตามนี้เลยผมอยู่ที่เลเวล16นะครับเปอร์เซ็นต์การถอนเงินของผมเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 20% นะต่อมานะครับเมนูที่2นะครับเป็นในส่วนของคู่มือผู้เช่านะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของตัวผู้เช่าของเราเป็นงานสปอนเนาะเราก็ดูตามได้ว่าเรามีกี่ตัวเก็บครบหรือยัง 1,000 นะครับตามนี้เลยเมนูที่3นะครับก็จะเป็นงานประจำนะครับที่เราสามารถทำภารกิจนะครับรับตัวเงินเพิ่มได้แล้วก็คะแนนเหรียญทองนะครับผมตามนี้เลยเมนูที่4นะครับก็จะเป็นในส่วนของการเชิญชวนการแนะนำเพื่อนนะครับเราสามารถสร้างรายได้เพิ่มเติมจากการเชิญเพื่อนได้กดเชิญทันทีนะครับกดเชิญปุ๊บเนี่ยก็คัดลอกเนื้อหาตรงนี้ไปโพสต์ไปแชร์ไปแนะนำได้เลยทุกช่องทางนะไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok สามารถเอาไปแนะนำต่อได้ส่วนด้านล่างเนี่ยจะมีคำว่ากรอก ID คำเชิญนะสำหรับคนที่ต้องการกรอกรหัสโค้ดหรือว่า ID คำเชิญก็กรอกตรงหน้านี้ได้เลยจะกรอกของใครก็ได้มีของเพื่อนก็แนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยแต่ถ้ายังไม่มีของใครเลยเนี่ยก็ดูที่ด้านซ้ายมือผมจะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้ในส่วนของรหัสโค้ดไม่จำเป็นต้องกรอกของผมก็ได้นะตามความสะดวกความสมัครใจของเพื่อนๆได้เลยอันนี้ไม่ได้บังคับนะอันนี้ก็ทั้งหมด4เมนูนะครับต่อมาวิธีการเล่นนะครับก็คือตรงรูปเหรียญทองที่มันขึ้นเนี่ยเราก็กดรับเหรียญทองมาก่อนเนาะตามที่เราได้ทำการเช่าบ้านไว้นะเป็นเกมเช่าบ้านนะครับปล่อยให้คนมาเช่านะโอเคนะครับถ้ามันขึ้นแบบนี้เราสามารถกดรับได้นะก็จะมีคนตรงนี้นะครับผมนี่ฮะเราสามารถกดรับได้ด้านล่างก็มีถ้ามันขึ้นแบบนี้เราสามารถกดรับเงินได้นะรับสูงสุดถึง 20 คนนะครับในส่วนของภารกิจของเรานะภารกิจของเราเนี่ยก็คือตัวละครด้านบนตรงนี้เราจะต้องทำภารกิจให้ครบจำนวนนะครับเพื่อที่จะเลื่อนระดับเปอร์เซ็นต์นะครับเพิ่มขึ้นนะครับผมเราก็ทำการเล่นแบบนี้กดไปตรงรูปบ้านกดคลิกเดียวในการเช่านะครับแต่ถ้าเรามีคะแนนเหรียญทองที่ มากขึ้นเนี่ยเราก็กดเร่งได้เลยเร่งความเร็วเพื่อที่จะให้ภารกิจของเราเนี่ยเสร็จเร็วขึ้นนะครับนี่ครับผมถ้ามันขึ้นแบบนี้นะครับสามารถกดรับเงิน10 บาทตรงนี้ได้เลยนะครับผมวิธีการเล่นไม่ยากนะครับลองเข้ามาเล่นดูนะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างจากการเล่นไปเมื่อกี้นะครับ 0.15 นะก็เล่นประมาณนี้นะครับทางแอปเนี่ยก็ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะครับซึ่งการเล่นเนี่ยมันเล่นไม่ยากนะครับเล่นเกมเก็บเงินภารกิจตรงนี้เพิ่มเติมได้เลยนะครับเมื่อครบภารกิจเนี่ยมันก็จะได้ค่าตอบแทนเข้ามานะครับการจ่ายเงินก็ยังจ่ายปกติเหมือนเดิมนะเพื่อนๆก็ยังเล่นเหมือนเดิมได้นะครับในส่วนของแอปนี้ถ้าคุณชอบการหารายได้เสริมฟรีเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับสำหรับขั้นตอนแรกนะครับเราจะต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการเล่นเกมทำเงินฟรี True Money Wallet กันก่อนสำหรับตัวแอปเนี่ยจะดาวน์โหลดได้แค่มือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของ Google Play Store บนมือถือ Android วิธีการดาวน์โหลดก็ง่ายๆเลยพิมพ์ชื่อตามด้านซ้ายมือผมจะขึ้นชื่อแอปไว้ให้ สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับสำหรับแอปที่ผมจะมาอัปเดตให้วันนี้นะครับผมเป็นแอปตัวนี้เลยนะครับซึ่งแอปนี้เนี่ยก็เปิดมานานแล้วนะครับสำหรับคนที่เคยเล่นนะครับตั้งแต่แรกๆนะครับการใช้งานก็ยังเหมือนเดิม การถอนเงินก็ยังจ่ายปกติเหมือนเดิมนะครับพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้เลยนะครับหรือว่าจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้นะผมจะแนบไว้ให้ ในส่วนของขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับเราก็สามารถดูตามด้านล่างคลิปนี้ได้เลย ผมจะใส่รายละเอียดไว้ให้ทุกขั้นตอนทุกอย่างเลย สามารถเข้าไปดูกันได้นะ เมื่อเราดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการสมัครให้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของขั้นตอนการสมัครก็ดูตามคลิปที่ผมสอนไปได้เลยตั้งแต่คลิปแรก เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมจะเปิดในส่วนของ การถอนเงินครั้งล่าสุดให้ดูก่อนเนาะกดมาที่ตั๋วเงินด้านบนนะครับซ้ายมือนะกดเข้ามาตรงถุงสีแดงนะครับในการถอนเงินยอดคงเหลือตอนนี้เหลือ0นะครับเพราะว่าผมเพิ่งทำการถอนออกไปนะการถอนเงินนะครับได้เริ่มถอนตั้งแต่วันที่ 12นะ12 เดือน 10นะครับที่ผมได้ทำการถอนไปจำนวน 24 บาทที่ผมถอนแล้วก็ได้รับเงินเรียบร้อยแล้วนะครับหลักฐานเนี่ยผมจะขึ้นไว้ให้ทางด้านขวามือสามารถกดเข้าไปดูได้เลยอันนี้คือการถอนเงินครั้งล่าสุดนะครับต่อมานะครับการใช้งานเบื้องต้นนะครับสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งผ่านเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะในส่วนของเมนูที่ 1 ด้านล่างนะครับตัวนี้จะเป็นเจ้าของนะครับเจ้าของบ้านระดับเลเวลนะครับผมก็คือระดับเลเวลของเราเนี่ยอยู่ที่ระดับเท่าไหร่มันก็จะแจ้งให้เราขึ้นดูแบบนี้เลยนะครับผมอยู่ที่ระดับ 16 นะครับแล้วก็จะเป็นโบนัสนะครับในส่วนของการชำระเงินนะก็คือเราสามารถดูได้นะครับและเรายังสามารถเพิ่มอัตราส่วนตรงนี้ได้นะในการถอนเงินเพิ่มขึ้นนะครับตามระดับเลเวลเปอร์เซ็นต์ของเรานะครับตามนี้เลยผมอยู่ที่เลเวล 16 นะครับเปอร์เซ็นต์การถอนเงินของผมเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 20% นะต่อมานะครับเมนูที่2นะครับเป็นในส่วนของคู่มือผู้เช่านะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของตัวผู้เช่าของเราเป็นงานสปอนเนาะเราก็ดูตามได้ว่าเรามีกี่ตัวเก็บครบหรือยัง 1,000 นะครับตามนี้เลยเมนูที่3นะครับก็จะเป็นงานประจำนะครับที่เราสามารถทำภารกิจนะครับรับตัวเงินเพิ่มได้แล้วก็คะแนนเหรียญทองนะครับผมตามนี้เลยเมนูที่4นะครับก็จะเป็นในส่วนของการเชิญชวนการแนะนำเพื่อนนะครับเราสามารถสร้างรายได้เพิ่มเติมจากการเชิญเพื่อนได้กดเชิญทันทีนะครับกดเชิญปุ๊บเนี่ยก็คัดลอกเนื้อหาตรงนี้ไปโพสต์ไปแชร์ไปแนะนำได้เลยทุกช่องทางนะไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok สามารถเอาไปแนะนำต่อได้ส่วนด้านล่างเนี่ยจะมีคำว่ากรอก ID คำเชิญนะสำหรับคนที่ต้องการกรอกรหัสโค้ดหรือว่า ID คำเชิญก็กรอกตรงหน้านี้ได้เลยจะกรอกของใครก็ได้มีของเพื่อนก็แนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยแต่ถ้ายังไม่มีของใครเลยเนี่ยก็ดูที่ด้านซ้ายมือผมจะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้ในส่วนของรหัสโค้ดไม่จำเป็นต้องกรอกของผมก็ได้นะตามความสะดวกความสมัครใจของเพื่อนๆได้เลยอันนี้ไม่ได้บังคับนะอันนี้ก็ทั้งหมด4เมนูนะครับต่อมาวิธีการเล่นนะครับก็คือตรงรูปเหรียญทองที่มันขึ้นเนี่ยเราก็กดรับเหรียญทองมาก่อนเนาะตามที่เราได้ทำการเช่าบ้านไว้นะเป็นเกมเช่าบ้านนะครับปล่อยให้คนมาเช่านะโอเคนะครับถ้ามันขึ้นแบบนี้เราสามารถกดรับได้นะก็จะมีคนตรงนี้นะครับผมนี่ฮะเราสามารถกดรับได้ด้านล่างก็มีถ้ามันขึ้นแบบนี้เราสามารถกดรับเงินได้นะรับสูงสุดถึง 20 คนนะครับในส่วนของภารกิจของเรานะภารกิจของเราเนี่ยก็คือตัวละครด้านบนตรงนี้เราจะต้องทำภารกิจให้ครบจำนวนนะครับเพื่อที่จะเลื่อนระดับเปอร์เซ็นต์นะครับเพิ่มขึ้นนะครับผมเราก็ทำการเล่นแบบนี้กดไปตรงรูปบ้านกดคลิกเดียวในการเช่านะครับแต่ถ้าเรามีคะแนนเหรียญทองที่ มากขึ้นเนี่ยเราก็กดเร่งได้เลยเร่งความเร็วเพื่อที่จะให้ภารกิจของเราเนี่ยเสร็จเร็วขึ้นนะครับผมถ้ามันขึ้นแบบนี้นะครับสามารถกดรับเงิน10 บาทตรงนี้ได้เลยนะครับผมวิธีการเล่นไม่ยากนะครับลองเข้ามาเล่นดูนะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างจากการเล่นไปเมื่อกี้นะครับ 0.15 นะก็เล่นประมาณนี้นะครับทางแอปเนี่ยก็ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะครับซึ่งการเล่นเนี่ยมันเล่นไม่ยากนะครับเล่นเกมเก็บเงินภารกิจตรงนี้เพิ่มเติมได้เลยนะครับเมื่อครบภารกิจเนี่ยมันก็จะได้ค่าตอบแทนเข้ามานะครับการจ่ายเงินก็ยังจ่ายปกติเหมือนเดิมนะเพื่อนๆก็ยังเล่นเหมือนเดิมได้นะครับในส่วนของแอปนี้ถ้าคุณชอบการหารายได้เสริมฟรีเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ